อันนี้ล่ะ วันนี้เรามาในธีมอะไรคะ
กวางน้อยค่ะ เป็นกวางแบบเรนเดียร์
นี่นะคะ หนุ่มใต้เรามาปิ้งหมูไกลถึงอีสาน
น่าจะให้สองคนสุดท้ายอ่ะ ได้ไหมได้อยู่เนาะ ได้
โอ้ย
ไม่เป็นไรนี่ได้ ชื่อสุดท้ายคือสีนุ่นนะคะ แต่พี่เขาจับอีไก่นะคะเป็นคนได้ เอาชื่อไปทิ้งไปไหน เศร้านะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสกูสคน อาร์ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่มขอนแก่นนะคะ แต่คลิปนี้นี่มาตรงกับวันที่ ยี่สิบห้าเนาะเป็นวันคริสต์มาสเนาะวันนี้ก็เลยจะมาจับของขวัญปาร์ตี้กับเพื่อนๆของแก๊งสีนุ่นทุกปีนะคะ ปีนี้ก็เลยอ่ะถือโอกาสพิเศษนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าสีนุ่นเนี่ยของขวัญที่คือชิ้นนี้ แต่ว่าสีนุ่นอาจจะจับได้ของใครปีนี้ แต่ว่าทีมของขวัญเราปีนี้คือแบบของใช้ได้นะคะ ของใช้ได้จริงนะคะ ถ้าใครแกล้งเพื่อนนี่ต้องโดนด่านะคะ เราเล่นนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนครบเนาะรอดูว่าซึ่งจะจับได้ของใครและใครจะจับได้ของสีนุ่นนะคะ นี่น่ารักไหมนะคะ สีแดงนี่เราไปซื้อมาที่เซ็นทรัลนะคะ แอบบอกแค่นี้นะคะ บรรยากาศร้านก็สไตล์แคมป์แคมป์สักหน่อยเนาะก็น่ารักนะคะ ชิลๆแต่ตอนนี้รอเพื่อนอยู่นัดหกโมงสงสัยจะมาถึงหกทุ่มนะคะ <laughs> แต่ว่าร้านปิดห้าทุ่มนะ <laughs> อย่างๆนะคะ ก็ร้านนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ชื่อว่า สิบเก้า December เนาะมันก็จะมี มันจะเป็นพวกเซตปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนไปแคมป์จริง แต่ว่าอาหารจานเดียวอะไรก็มีนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มก็จะเป็นทั่วไปเลย มีมอคค่า มีลาเต้ มีอะไร มีหมดนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนำมาฝากกันค่ะ ระหว่างรอเพื่อนก็รอต่อไปนะคะ ของเพิ่งมีสองชิ้นนะคะ ของเพื่อนกับของแยม <laughs> มีแค่นั้น นัดก็คือประมาณสิบห้าคน เพิ่งมาสองคน แล้วจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ งงมากนะคะ ห้าโมงครึ่งแล้วจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่น รอ รอวนไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวรอ รอดูบรรยากาศเรื่อยๆนะ โอเค
อันนี้คืออะไร
เออเราเอาเตาย่างไว้บนนี้เนาะ
เป็นเตาอันนี้เป็นแจ่วฮอนเหรอ
เต่ามาย่างมึง
เอามาเอาไว้ข้างๆดิ เตาแจ่วฮ้อนมาซะ
มึงไม่ดูร้านดูอะไรมาก่อนที่จะมาเลยเหรอ อะไรนะเพื่อนว่าอะไรนะเมื่อกี้
เตาแจ่วฮ้อน
ก็กูถามก็กูไม่รู้
เต้าจะ ไม่ดูเลยเหรอว่าร้านเขาขายอะไร
ไม่มันบอก
บอกดิ
ร้องเพลงอะไร
เตาแจ่วฮ้อน
มึงเอาเลยเขามีลำโพง
คือขอร้อง
เพลง
ช่องจับสลากอยู่ไหน
เดี๋ยวไม่ไม่เป็น top secret ไม่เอา
อย่าบอกว่าเงินร้อยหนึ่ง
อะไร
ของจับสลากอยู่ไหนอะในนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ ใช่
อ๋อ อยู่ในนี้
โดเรมอนนี่เหรอ
คือโดเรมอน
มึงกว่ากูจะไปหามาได้มันกูไม่ให้ไง
ไม่ กูบอกเลยของกูรางวัลใหญ่มาก
สรุปคือเป็นกระเป๋าหรือว่า
อุ๊ยอาชาสวยมากค่ะทักทายหน่อยเร็วทักทาย
ทองหนึ่งสลึงค่ะ
เอฟ ซี หน่อย
อย่าลืมอย่าลืมติดไอจีให้นะ
อุ๊ยน่ารัก เอ้ยนี่น่ารักว่ะวันนี้มาในธีมอะไรอะ
ยอดวิวยอดวิวสูงสุดเท่าไหร่คะสีนุ่น
เหมือนไหมคะ
สองแสนค่ะ
ขอฟองแดง
อร่อยไหมคะ กินกินข้าวอะไรไปคะเมื่อกี้
อะไรฮะ
กินข้าวอะไรไปเมื่อกี้
ฮะ กินอะไรไปเมื่อกี้
ก็บอกว่ากินข้าวอะไรไปเมื่อกี้
ก็ไม่ด่าสิใส่
กะเพราเนื้อสับ
อ๋อกะเพราเนื้อสับ
เนื้อสับต้องเนื้อสับด้วย
กินเยอะ บรรยากาศจะแบบนี้
นะ
โอ้ยอันนี้ เอฟ ซี อาจจะไม่เคยเห็นเนาะเพื่อนในสาขาหมดเลยนะคะวันนี้นี่อันนี้คือพี่หยกอันนั้นคืออีไนท์แล้วก็อีครีม
เปิดวาร์ปไม่ได้นะคะ มีแฟนแล้ว
อันนี้หมายถึงตัวเอง
ไม่ถึงพี่หยก
ไม่หมายถึงตัวเองเหรอ
ไม่ถึงพี่หยก
ไม่หมายถึงตัวเองเหรอ
อะไร เปิดวาร์ป
อ๋อพี่เขม
เออ
อ๋อ
มึงจะกินไม่ใช่เหรอ
นี่อาร์ตนะคะ อาร์ตก็จะเห็นบ่อยๆแล้ว
ไม่กูหมายถึงว่ามึงต้องกินยาดอง
อันนี้อีกระเทยนะคะ ไม่ต้องเห็นว่ามันทำอะไร
วันนี้นะคะก็
อ่ะเล่าเล่าประวัติคริสต์มาสหน่อยเร็ว
เขาเรียกว่าวันคริสต์มาสนะคะ ก็อันดับแรกนะคะก็คือ Merry Christmas เอฟ ซี อ่าช่องสีนุ่น Channel ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ยอดวิวสูงสุดกี่แสนนะคะ
สองแสนค่ะ
สองแสนยอด subscribe เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นแปดร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดร้อยค่ะ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ก็ฝากด้วย ทีนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ประวัติวันคริสต์มาส ก็คือ
เอาดีๆนะ หาข้อมูลมาหรือเปล่า
อย่านะกูเป็นเด็ก ใครจะเล่าใครจะเล่าอ่ะ
ใครจะเล่าอ่ะ เอาเรามาเสริมกันเท่า
อ่ะมึงก็เล่าสิอ่ะเล่า
อ่าอ่าโอเคเล่าเล่าทีละคน
ที่รู้ก็คือวันวัน
วันคริสต์มาสเนี่ย คือวันคือวันอะไรเหรอ
เอ้า เกิดพระเยซู
ไม่ มันจะมีเมื่อวานอ่ะ
อ้าวเค้กกี้บอ
Christmas Eve Eve
กว่าวันเกิดพระเยซู
Eve Eve เนี่ย
ไม่ก็เกิดพระเยซูเอา
ไม่เมื่อวานอ่ะ Christmas Eve อ่ะคือวันคือวันที่พระเยซูประสูติใช่ไหม
เอาวันตาย
Christmas Eve แต่ว่าวันนี้คริสต์มาสอ่ะมันคืออะไร
วันตาย
รอวันตายใช่ไหม
อืมตายวันนี้
จริงไหม
ไม่บอกว่าอะไรนะ วันวันวันคริสต์มาสต้องไปทำบุญให้พระเยซูก็อันนี้ไงนิมนต์พระมาทำบุญให้พระเยซู
มันก็เป็นวันสำคัญของศาสนาคริสต์นะคะ แต่ว่า
ไก่ไก่มึงให้ไปเปิด Google แป๊บนึงมึงเริ่มถ่ายกัน
ไม่ แต่ว่า แต่ว่าก็มีแค่แค่อันนี้คือมีแค่เรื่องเดียวที่รู้คือเรื่องซานตาคลอสเออซานตาคลอสอ่ะก็จะมีชื่อจริงๆอ่ะก็คือ
ว่า
อ่า ชื่อแกชื่อเซนต์นิโคลัสนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อันนี้ล่ะ วันนี้เรามาในธีมอะไรคะ
กวางน้อยค่ะ เป็นกวางแบบเรนเดียร์
กลัว
เพื่อนเราเสียงกบยากพวกมึงอย่ารอเพื่อนได้ไหมนะคะมีคนรอเพื่อน
เดียว
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กวาง
หาหูกวาง
รับบทเป็นอะไรคะวันนี้
วันนี้รับบทเป็นคนย่างค่ะ
หมายถึงเอาตัวเองไปย่างใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็น
ที่จริงก็
เนื้อหมูหรือวัว
หมูค่ะ
หมูเหรอ
ใช่
หมูเขาก็ทำมาดีนะคะ
โอ้ย่างแบบนี้เหรอ เก่งจัง
มึงกูอ่ะเป็นคนทำไม่เป็นอะไรแบบนี้
เก่งจัง ปอมาก ดูท่าท่าย่างโดโดนะคะ แบบนี้เลย
เออปิดเลย
เออ
แยมแยมของเรานะคะ จะย่าง
มีต่างน้อยๆ อากาศหนาว
ไม่มันไกล
โฆษณาน้ำดื่มไม่ใช่โฆษ
เออสุกแล้วนี่ไง
ตรงจมูก
ชิ้นน้อยๆเพราะว่าเราอยากกินโฟมเลย
สุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวกู test ให้ test แล้วหนึ่ง
เพราะคอมมันจะ
เป็นไงคะ
นี่ไงเขาจะเอามาให้เราอยู่ฝั่งน้อง
เป็นไง อร่อย อร่อยค่ะ
เขียวเหรอ
อร่อย อร่อย นี่นะคะหนุ่มใต้เรามาปิ้งหมูไก่ถึงอีสาน พังงาปิ้งบ่อยไหมอยู่พังงา
ไม่นะ
ไม่ปิ้งใช่ไหมกินซื้อกินเลย
กินตอนสากิจนี่แหละ
อะไรนะ
ไปปิ้งตอนสากิจไงอยู่หนองคาย
เออ ไม่อยู่พังงาไหมเขามีชื่อเรียกไหมแบบนี้
ช่ำชอง พังงา ก็
มีชื่อเฉพาะไหมหรือก็เรียกทั่วไปเหมือนกัน
เทียบทั่วไปเหมือนกัน
เตานู่นนี่นั่นก็เรียกภาษาเหมือนกันเลยใช่ไหม
อืมใช่ใช่
มีคำเสนอไหมจากพังงา
อืมจำไม่ได้แล้วล่ะ
เอาแรงมากอยู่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 ขอนแก่นประมาณสามสี่ปีแล้วนะคะ ไม่ได้กลับบ้านเลย
โดโด ฮะจานนะครับ
สุกสุก
ค่อยๆกินกินเร็วมันกินได้
มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
ไม่มาแล้ว
สีนุ่นจะชิมให้ดูนะคะทุกคน นี่
สวัสดีค่ะพี่แอมสวัสดีค่ะ
นี่ไงมามา
สวัสดีค่ะน้องทอยสวัสดีค่ะ
รางวัลใหญ่มาก
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักมากค่ะเพื่อนมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่ลง
อร่อยอร่อย
อืม
แล้วก็จะมาเล่า อ่า ความรู้เกร็ดความรู้นิดหน่อยและประวัติเกี่ยวกับวันคริสต์มาสเนาะค่ะก็วันคริสต์มาสเนี่ย อ่าจริงๆมันไม่มีบันทึกในอ่าคัมภีร์ไบเบิลอย่างเป็นทางการเนาะว่ามันเป็นวันประสูติของพระเยซูจริงๆหรือเปล่าเพราะในคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้มีบันอ่าบันทึกว่าพระเยซูประสูติวันไหนแบบโดยที่แน่นอนเนาะแต่ว่าเขาก็ชาวคริสต์เนี่ยก็ถือว่าวันคริสต์มาสคือวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ยเป็นอ่าวันประสูติของพระเยซูเจ้าของพวกเราเองนะในความเชื่อศาสนาคริสต์นะคะ อ่ากิจกรรมวันนี้ก็จะมีการเฉลิมฉลองจับของขวัญกัน แล้วก็จะมีการอ่าร่วมรับประทานอาหารในครอบครัวหรือเป็นเพื่อนกันนะคะ ทีนี้ ก็จะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้ววันคริสต์มาสอีฟเนี่ยแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันยังไงคะสีนุ่น
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยค่ะ
ใช่ อ่าน้องแยมค่ะเนี่ยอ่าน้องโรงเรียนคริส
อ่า เพื่อนเรียนโรงเรียนคิดต้องหามา เอาใหม่สิบอบอ
เอาใหม่สิ
อ่าทวนคำตอบเพื่อนหน่อยค่ะ
อ่าเพื่อนก็ได้บอกมานะคะ วันคริสต์มาสอีฟเนี่ยก็คือวันขอบคุณเอ้ย <laughs> วันคริสต์มาสอีฟเนี่ยก็คือวันขอบคุณพระเจ้า
แต่มันจะมีความแตกต่างกับวันคริสต์มาสก็คือว่าวันคริสต์มาสอีฟเนี่ยมันมีกำหนดไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลในบทปฐมกาลนะคะ ก็คือความเป็นมาก็คือ มันเป็นวันที่พระเจ้าเริ่มสร้างโลกแล้วก็สร้างกลางคืนและกลางวันก่อน แล้วแล้วทีนี้ชาวคริสต์ในช่วงนั้นก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นชาวยิว ก็ได้ทำและเมื่อมันมีกลางคืนและกลางวันพระเจ้าได้สร้างกลางคืนกลางวันมาแล้ว ชาวยิวก็ได้ทำการรอวันรอการมาประสูติของพระเยซูนั่นเองนะคะ ก็เหมือนว่าวันคริสต์มาสอีฟอะมันก็เป็นเหมือนแบบ การวันที่ชาวคริสต์น่ะรอการมาประสูติของพระเยซู เพื่อให้พระเยซูเนี่ยที่เขาเชื่อว่าเป็นอ่ะผู้มาไถ่บาปเนี่ย อ่า อ่าที่เยรูซาเล็มค่ะ <laughs> ใช่ไหมเออเยรูซาเล็มแต่ว่าอ่านเมื่อกี้มันมันมันบอกว่าเมืองเบธเบธเทมแฮมอะไรสักอย่างอ่ะแต่ว่ามันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งเนาะที่ตอนพระเยซูคริสต์อ่าตอนตอนที่พระเยซูคริสต์เนี่ยได้ทำการประสูติก็คือมันจะมีพระอาทิตย์ขึ้นตอนเที่ยงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเที่ยงคืนในฤดูหนาวหรือ solstice นั่นเองนะคะมันจะเป็นแบบความมหัศจรรย์เนาะปกติพระอาทิตย์มันจะไม่ขึ้นตอนกลางคืนเนาะ <laughs> แต่ดิวก็ขึ้นตอนกลางคืนก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์นะคะเพราะฉะนั้นความแตกต่างของคริสต์มาสอีฟกับคริสต์มาสจริงๆก็คือมันเป็นอ่าคริสต์มาสอีฟเนี่ยก็คือวันการรอคอยการมาประสูติของพระเยซูเจ้าเพื่อมาไถ่บาปแล้วก็มอบเหมือนว่าความสันติและเสรีภาพให้แก่มวลมนุษย์แล้วก็วันคริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นวันที่พระเยซูประสูตินั่นเองนะคะ จริงๆมันก็เป็น official holiday เนาะของฝั่ง ยู เอส คืออเมริกาแล้วก็ยุโรปอ่ายุโรปก็ก็ก็มีการเฉลิมฉลองและหลายๆที่ทั่วโลกก็มีการเฉลิมฉลองเช่นประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ เกรดอะไรอีกหมดแล้วนะคะนี่คือความสำคัญนะคะก็เป็นที่มาว่าวันนี้พวกเราก็เลยมาเฉลิมฉลองเนื่องในวันอะไรคะ
วันคริสต์มาสค่ะ
คริสต์มาสค่ะ
อวยพรเอฟ ซี หน่อยเร็ว
อ่า
ในวันคริสต์มาสนะคะโดโดกับสีนุ่นในฐานะที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนรายนะคะก็ จะมาอวยพรให้ เอฟ ซี ช่องสีนุ่น Channel นะคะ
เพื่อนที่ชอบแกล้งนะคะชอบเทคนอื่น่นะคนนิสัยไม่ดีนะคะเนี่ย
ใช ไม่ให้กูอวยพรไว้สรุป
อ่า
ขอให้เอฟซีนะคะ
ทำเรียดีเลย
ในปีนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในปีนี้ปีหน้ามีความสุขตลอดปีเนาะ
นี่ของใคร
มีความโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ อ่า มีเป้าหมายหรือหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ
เดินเดินทางไปไหนก็ขอให้แบบเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ
ใช่
แล้วขอให้พระเจ้าอวยพรเนาะ
อ่า ค่ะขอให้พระเจ้าพระเยซูคริสต์นะคะอวยพรประทานพรให้ทุกท่านนะคะได้มีความสุข
เขามาเรียนเอง
ปลอดภัยจากโคโรนาไวรัสนะคะที่อาอาจกำลังระบาดในช่วงนี้นะคะแล้วก็ขอให้สถานการณ์ประเทศไทยเนาะกลับมาดีขึ้นในเร็ววันค่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้เราไปรอดูบรรยากาศจับฉลากเนาะเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะเดี๋ยว
ใช่
ไปดูบรรยากาศต่อไปแล้วตอนนี้บรรยากาศร้านก็คือแบบว่า เต็มไปด้วยแบบว่าความสุขนะคะ ที่คนมาแบบ เออ นั่งเมาท์มอยได้คุยกันกินข้าวร่วมกันกับเพื่อนกับญาติอะไรอย่างนี้
ใช่
เข้าสู่ช่วง
นี่ก็ เข้าสู่ช่วงจับของขวัญคือภาษาอังกฤษคือ
เย้
random the gift
เย
ไอ้ random gift เออก็มี
้
s ด้วยก็มี
ยืนขึ้นแล้วบอกว่าพี่เป็นกระเทยไหม
อ่ะ เป็นพี่เนทพี่เนทแกล้งน้องแล้วหนึ่ง
วันนี้ น้องน้ำตาลก็ในฐานะที่น้องมาร่วมจอยกับเราในวันนี้นะคะ
โอ้ไม่ใช่น้องส้มเหรอว่าจบว่าจบว่าจบ
ทางการมากจับมาแล้วใช่ไหมคาดคาดหวังอยากได้ของใครในอีสี่ในอีสามตัวเนี้ย
ไม่ใช่น้องส้มเหรอ ไม่ใช่น้องส้มเหรอ เขย่าก่อน เขย่า โอเค
ใครอยาก
เอา น้อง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 โอ้ยเนาะ
น้องสูบน้ำเลยค่ะ
อันนั้นน้องโดเป็นพิธีกรยกขึ้นสูงๆแน่สลากมันก็ได้
เออนอนลืมเดี๋ยว
อุ้ย
สูอย่าเพิ่งว่ากูจูนสมองอยู่
พิธีกรแพ้พิธีกรคือเออแท้กินยาคุมบ่นี่
มึงมึงเขาจะตีเราไหมอ่ะ
เอายังกินยา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวส่งมึงไปซื้อ
อ่ะ จับมาแล้วใช่ไหม ให้มันแดง
เอาถอนไปเปิดซื้อแยมครีม
เดี๋ยวพี่พี่ให้ทายก่อน ถ้าทายถูกเนี่ยพี่ให้
ครีมสั่งน้ำแข็งหน่อย
ร้อยหนึ่งคิดว่าได้ของใคร
เอา เอาอีสัตว์โอ้ยากอ่ะ
ยากเลย
สุ่มเลยสุ่มเลยน้องไม่รู้จักชื่อด้วยหรือเปล่าเนี่ย
คิดว่าได้ของใคร
อะไรนะสุ่มเลยไม่ได้ด้วย
น้อง
อยากรู้ต้นเสียงอร่อย
ไก่ดอกชี้จิ้มจิ้มเลยก็ได้ อะไรนะ
แยมใช่ไหม
พี่แยมสุ่มสุ่มว่าอร่อยนึงไม่
เสียงอร่อยนึง
แยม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 
เออแยมจริง
อีโดอีโดเสียค่าโง่ทำไมโง่จัง
ได้ของคุณแยมนะคะเราไปก่อน
เล่นอะไรไม่เล่น
เอ๊ะไม่ดีใจหรอ
นี่ไงมอบแล้วเย้
พี่เนสและเจเบียคนละอย่าง
ไม่มันชื่อน้องบูบี้อีกหนึ่งชื่อ
แยมเป็นตาย
ประกาศสถิอีสีกระเทย
คนนี้ คนนี้นะคะก็ยังไม่เปิดค่ะเยี่ยมคาดหวังว่าจะได้ใคร
ได้ของพี่โขง
พี่โขงใช่ไหม
แก้วกูใบนี้แก้วมึงอันนี้แก้วกู
อยากได้เป็นผัวได้ไหม
โอ๊ยอันนั้นมึงอันนั้นมึง
อุ๊ย
ใครจริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ จริงเหรอ ทำไมวันนี้ใครทายกันได้หมด
กำลังจะบอก
โอ้อันอันนี้อันนี้อันนี้ของพี่หยกอันนี้
เดี๋ยวรู้แล้วใช่
อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โดอย่าไปมุมนู้นโดอย่าไปมุมนู้นให้เพื่อนมานั่งเนี่ยมึงนี่อย่าไปผุนยุสูงผุนไงไปอย่าไป
อย่าไปอยู่ตรงต้นกล้วยนะ
พี่ขงเบ้งสวัสดีค่ะก็เป็นพี่ชายที่ดีกับโดโดมากนะคะแต่โดเป็นคนเหี้ยไง
อันนี้กี่ร้อย
อย่าเพิ่มเดี๋ยว
เฮ้ย
ได้ค่ะแป๊บนึงโอเคได้ยังเขย่าก่อน
พี่พี่ของใครได้พี่แอม
จับมาโอเค
ของโดแล้วกันอ่ะของโดนะคะ
อุ้ยของอีโดเหรอได้ของอีโดเหรอเอาละอีฟูแล้วอีฟูแล้วอีฟูแล้วนั่นน่ะ
นะคะก็พี่ผมเองก็ได้จับมานะคะ ของรางวัลชิ้นนี้ดิฉันเดาว่าเป็นของเค้ก
ตรงนี้แหละขวดเตาของใคร
ของขวัญชิ้นนี้นะคะ ชื่อเล่นของเขานะคะ ก็เป็น ชื่อเล่นของเขาเนี่ยจะมีความหมายว่าของเล่น
ของเล่น
เย้
ทอย
อีทอยเป็นไปว่าของทอยไม่ใช่ของเล่นคือท้ายทอย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนะต่อไปอีทอยนะคะ
แบบนี้หัวกูเลยเรียกกูอีแล้วล่ะ
น้องทอยลูกเต่านะคะ
อีโดมันยกไปสูงไงมึงเก็บกูยกตาม
เอาแก้วเล็กๆน้อยๆนะคะ
ไปไหนคะเพื่อน
อย่าพึ่งสิกูต้องเปิด
มึงให้พี่
อีทอยเนี่ยได้ของคนใต้
นั่นไงว่าแล้ว
ไม่มองหน้าก่อนเลย
ของอาร์ต
สิ่งต้องตบมือแบบไม่เหมือนมันต้องตบแบบนี้ค่ะ อะไรอ่ะ
กูเราจะบอกทำไมล่ะ
คริสเตียนลาบูตองเหรอ อ่ะ
ใช่ใช่เก็บไว้เก็บไว้กินเดียว
อ่ะ น้องอาร์ตได้จับมาแล้วค่ะ
น้องอาร์ต
อีอาร์ตนะคะ
เป็นน้องหมดอีอาร์ตเป็นน้องหมด
มีความคาดหวัง
ใครคาดหวังว่าถามเพื่อนสิ
ไม่เพื่อนๆทุกคนมีความคาดหวังอยากจะไปบ้านมันเพราะอยากไปทะเล มึงพูดมึงรู้ไหมว่าพูดตั้งแต่ปีสองจนทุกวันเนี้ย
ปีใช่
ปีหนึ่ง
เออเอาสิ
ก็ไม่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 มีวี่แววว่าจะได้ไป
ก็รอเพื่อนบวชไงแล้วมึงอ่ะบวชไหมมึงจะบวชไหม
บวชเชียร์บวชจับมานะคะก็คือ
เอาโดนะ
ไม่
ป้าจ้าหัวเราะแหมเป็นอะไร
คือคือว่าคนคนนี้ จะมีชื่อเฟซที่
อะไรไม่เหรอไม่ใช่
น่าจดจำมากในตอนปีหนึ่งก็คือน้องไก่ไรแวค่ะ
มูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อวดมึง ตอนไหนของฉันจะออก
มูลค่าก็คือมากกว่าหนึ่งร้อยบาท
แล้วไก่จะจับนะคะ
เร็วเร็ว โอเค
อย่าเพิ่งให้ต้องให้
โอเค
น้องไก่นะคะก็เป็นผู้ที่สวยคนหนึ่งในกลุ่มเราแต่ไม่เท่าโดโด้
โดโดเป็นคนสวยเลย
โอ๊ย เนาะน้องไก่จับได้คนที่นิ่งที่สุดในกลุ่มในในที่มานั่งอยู่เนี่ย
น้องพรใครนิ่งที่สุดใครนิ่งที่สุดใครนิ่งที่สุด
ตูก้าค่ะก็คืออีน้ำตาลค่ะใช่ไหม เมื่อกี้ติดเอาไว้เชื่อที
สองรอบแล้วนะ
น้ำตาลค่ะ
กูว่าอะไรวะ
ต้องเริ่มใหม่
หมอ
น้องเค้กเนี่ยก็เป็นอีกคนที่สวยในกลุ่มมากๆนะคะเป็นที่จดจำคือเพื่อนๆตอนนี้อร่อยกับการกินมาก จับได้ของคนที่สวยที่สุดในกลุ่ม สวยมากสวยแบบ
อย่าบอกว่าใจตัวเอง
อีโดแน่เลยกูว่า
ก็คือของน้องโดค่ะ
กูได้ของอีกคนนึงนะคะที่
แต่ตามันมองไปก่อนเลย
ในช่วงฝึกงานฉันไปกินข้าวกับมันบ่อยมากก็คืออีแทนนั่นเองนะคะ
แกนี่ไงมาบ่นอยู่ว่าเบื่อ
ไม่แรงจังเลย
เบื่อมากแบบอุ้ยเจออีโดอีกแล้ว
อะไรเอ็กซ์มาสหรอ
ทำไมของกูนานออกทุกปีเลยลูก
อ๋อสะกดไม่รู้
พิธีกรคนนี้ไม่ทำการบ้านเลย
ไม่กูจะให้มันเป็นภูพาน
ภูพาน
ไม่เขาอยู่สกลนครภูพาน
แต่
ภูพานวิทยาแหล่งของ
โอ้ทีมกวางเรนเดียร์นะคะออกมา
ว่าอยู่ เอาทำไมพวกมึงจับได้ของกันอีก
เอาเอา
ต่อไป
แล้วมึงใส่แหวนมาทำไม
แหวนทอง
แล้วแหวนแล้วเนื้อคือปริออกมามาก
โอ้ยอีสัน อะไรอ่ะคำหยาบเต็มเลย
อีสีนุ่นถือว่าเป็นคนสวยสุดในกลุ่มนะคะ แต่ก็ลองโดโด ก็เป็นยูทูบเบอร์คนดังนะคะ ที่มีคนติดตามเยอะ
พิธีกรคู่
เฮ้ย
อีสีนุ่นเนี่ย
เอา
ก็ได้
ประกาศถอดอีฮา
ของของอีครีมค่ะ
อ๋อ
จริงๆเจ้าของกันเหรอ
จับได้ของกัน
แล้วคนใหม่ก็ต้องเป็นอีตีแหละอีตีก็ได้ใช้
ไม่อีทอยออกแล้วคือ
เดิมเลยไม่แล้วประเด็นคือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค
ได้ของกันเองนะคะ
ใคร
เพียมมาจับ เพียมก็คือคนที่หล่อมากนะคะที่เป็นพี่ที่เคารพรักใช่ค่ะ
เหลือใจล้วนเหลือพี่หยกกับนาย
ก็คือพี่แจมจะได้ของตัวเอง ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอให้นายได้ของ ห่อมาซะเลิศเลยนะของเซนทรัลนี่ของใคร
กูก็จะห่อหนังสือเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เออแต่ว่ามันแพงของกู
จะได้เอาไว้ห้องไหนไหน
ฮาดาลาโบค่ะ
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
อยากได้อยากได้อยากได้
เปลี่ยนสี
แลกกันแลกกันคืออะไรนะคืออะไร
มันไม่แพ้หรอก
อ๋อนี่คืออะไรเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยกล่องกล่องใส่ข้าวมันเป็นลิ้นชักมันเอาไว้ต่อกันลิ้นชัก
มันไม่แพ้เชื่อกู
กูบอกแล้วว่าของกูน่ะแพงสุดอุ้ยน่ารักอ่ะ เลือกไง ที่ได้ไป
ไม่เลยเนี่ย
สองตัวได้ไหมสองพันอุ้ย อันนี้พี่เอามาสองแล้วนะเอาออก
ออกครับออก
ตัวหนึ่งหรือสองตัวพี่เอาให้
กูรู้ว่าพวกมึงอ่ะ
ก็มีบุญค่ะ เอ้าทำไมไม่มีอีกล่ะคะทำไมมีอีกคนเดียวอ่ะ
แรงมากมึงเป็นอินเดียเหรอ
อีโดคนเดียวเหรอ พลอยไปห้องน้ำอ่ะ อุ้ย
แล้ว คนลุ้นอ่ะ
พี่หยกเล่นเกมไปใช่ไหม
อาจจะไม่มีชื่อเราก็ได้เอาเดี๋ยวคงไปหาก่อนไปแล้ว
เป็น
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวโอ๊ยไปแล้วโอ๊ย อุ้ย
ว่าพี่หยก
แฟนแฟนแฟนอาร์ตแฟนอาร์ตโอ้ย
ว่าพี่หยก เอาว่าพี่หยกไม่รู้
โอ๊ย
เอาพี่หยกได้
อีไหน ไปแล้วชื่อไหน เออทำไมบางคนมีอีพิเศษเหรอ
ก็เป็นชนชั้นต่ำ
โอ้ยพี่แอมไปแล้ว
ว่าพี่หยกได้
โอ้ยอีกูได้ ถือว่าไม่มีชื่อ
เห็นไหมบอกแล้ว
ชื่อแต่ชื่อหายทำไงเนี่ย
ชื่อเขาทำไงเออเอาไปได้เหรอ
เราทิ้ง
เลย
<laughs>
อุ้ยไปแล้วไปกันไปกันเลยเหลืออีแยมเหลืออีแยมเหลือ
อ๋อ
ไม่ชื่อมันหาย
ทิ้ง พี่หยิบขึ้นมาแล้วเอาเลยไหมเพราะมันเหลือสองใช่สองคนเอาคนที่หยิบเลย ไม่มีของกูอีโน่มันทิ้งของกูแล้วแหละ อีไก่ชื่ออะไรคะ สีนุ่นไม่ใช่ชื่อกูหรอกชื่อกูไก่ค่ะ ก็บอกแล้วว่า
เสื้อเสื้อขาวบริสุทธิ์ไม่เหมาะกับคนกินอย่างหล่อนเลยนะ
ว่าชื่อกูหายลองดูได้ไหมคะสีอุ้ย ชื่อกูหายแล้วภาษาก็เป็นกูด้วย
ที่ร้านมีสาวเชียร์เบียร์หรือยัง
น่าจะให้สองคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่ได้
ชื่อสุดท้ายคือสีนุ่นนะคะ แต่พี่เขาจับอีไก่นะคะอีโดเอาชื่อไปทิ้งไปไหน เศร้านะคะ
โอเค คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศเอามาฝากประมาณนี้นะคะ ก็ ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอามาฝาก เอ ฟ ซี ทุกคนกันก็วันคริสต์มาสนี้นะคะใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรอติดตามคลิปเรื่อยๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วกด subscribe ด้วยนะคะ ก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้จะไม่พลาดคลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย